สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พบแล้วเจ้าของจดหมายปริศนา ขนลุกไม่คิดจะเป็นคนนี้ ด่วนพบเจ้าของจดหมายปริศนา ให้ทำพิธีลอยดอกบัวก่อนเจอแตงโม จากกรณีแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงชื่อดัง หายจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม เขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงประดาน้ำ ระดมลงพื้นที่ค้นหานักแสดงสาวตั้งแต่ช่วงกลางดึก คืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนต่อมามีรายงานว่าพบดาราสาวแตงโมนิดาแล้ว ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและแฟนๆ ก่อนหน้านี้เมื่อเวลา 12:07 น. เฟซบุ๊กนคร 45 อัญวุฒิ โพอำไพซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมค้นหาแตงโมนิดา ได้พบจดหมายปริศนาพร้อมดอกบัวโดยเขียนข้อความว่า ฝากให้เพื่อนที่เป็นผู้หญิงหรือใจหญิงของคุณแตงโม เพื่อทำการลอยดอกบัว และอธิษฐานตามที่ผมเข้าสมาธิ และมีดวงจิตมาร้องขอให้ทำครับ สวดตั้งแต่ต้นจนจบ ลอยดอกบัว และอธิษฐานถึงคุณแตงโม 12 ดอก และพวงมาลัย 4 พวงให้ลอยก่อน เพื่อขอขมาการทำผิดบาปแด่เทวดาเทวีผู้คุ้มครองแม่น้ำแถบนี้ครับ ซึ่งทีมกู้ภัยได้พบเต้มงคลกิจสส จึงได้ฝากทำพิธีดังกล่าว โดยได้นำเรือมีหญิงสาวที่นั่งเรือไปทำพิธีดังกล่าวบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากหน้าโป๊ะเรือที่เจ้าหน้าที่ประมาณ 50 เมตร โดยตอนนั้นมีทีมกู้ภัยเชื่อว่าเป็นพิธีไม่ได้เสียหายอะไร และก็ทำเพราะเขาตั้งใจนำมาให้อีกด้วย จากนั้นไม่นานก็พบแตงโมลอยขึ้นมา ห่างจากจุดที่ลอยดอกบัวไม่ไกล โดยหญิงผู้ทำพิธีเปิดใจว่าได้มาอ่านบทสวดและลอยพวงมาลัย4 พวง ลอยดอกบัวทีละดอก แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอตรงจุดนั้น ทำพิธีทางศาสนาคริสต์ ซึ่งทราบมาว่าน้องแตงโมนับถือศาสนาคริสต์ด้วย ก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอน้องตรงบริเวณที่เราลอยดอกบัว ทำพิธีไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เจอเลย ตรงกลางน้ำเยื้องๆวัดค้างคาว ตรงที่เราได้กิน ก่อนหน้านี้เราได้ไปไหว้หลวงพ่อที่วัดค้างคาว ล่าสุดตรวจสอบพบว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กจักรินทร์รังสิมันธนากร ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ผมแอบมาทำภารกิจ มอบพระหัตถ์อันมหัศจรรย์ของพระคริสเตียนเรียบร้อยแล้วครับ เจอวันนี้ละ หากพี่ที่ได้รับเอกสารทำถูกนะ ถ้าช้าก็คืนนี้หลังเที่ยงคืนครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ